พี่ๆน้องๆ Dynasty นะครับ เพราะว่า รู้สึกประทับใจ สโลแกนของเขาว่า togeter we go ตอนที่แต่งเพลงนี้พี่ตุ่นเป็นคนแต่งเมโลดี้นะครับ ก็พี่ตุ่นเล่าให้ฟังสิครับ
อ่า
ทำไม movement ถึงเป็นอย่างนี้
คือตอนแต่งเนี่ยนะครับ ก็นึกไว้ในใจว่าเพลงนี้แต่งให้ Dynasty แล้วก็แต่งให้เพื่อนเราด้วย อยากจะให้เพลงนี้ เป็นเพลงที่ติดอยู่กับ Dynasty ไปเรื่อยๆแล้วก็ อยากจะให้เป็นเพลงที่รวมใจ แล้วก็จะได้มีมีความรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกันที่จะทำอะไรต่อไปด้วยกัน แล้วก็ ในภาพที่เห็นตอนแต่งเนี่ย นึกถึงโลดเขาอะ
ครับ
เออผมนึกถึงการ์ตูนเลยนะตัวการ์ตูนเป็นแบบตัวการ์ตูนเขียนเขียนโลดขึ้นมาเป็นตัวการ์ตูนตัวหนึ่งขึ้นมาแล้วก็เริ่มมาจากแบบว่าล้มลุกคลุกคลานคนเดียวไม่มีใครช่วย เริ่มต้นมาหงอยๆแล้วก็จนกระทั่งค่อยๆเจอแสงแล้วก็มีพวกน้องๆเข้ามาร่วมแล้วก็ไม่ยอมแพ้ มองเป็นภาพมองเป็น เป็นแอนิเมชันน่ะ
ครับ
ไม่รู้ก็จะเอาไปทำเปล่านะ แล้วก็ก็เลยมาคุยคอนเซปต์กระเป๋า นะครับปรากฏว่า คอนเซปต์ togeter we go เนี่ยมันก็ meaning มันก็คือว่าเออเราร่วมใจไปด้วยกัน แต่ว่าพอเป็นเพลงปั๊บเนี่ยมันต้องสรุปมาให้ได้เป็นเป็นคอนเซปต์ที่ แข็งแรงและเข้าใจ เป๋าก็พูดมาคำหนึ่งว่า พี่ลงเรือลำเดียวกันโอ้ไอเราก็ใช่เลย เพราะว่าสำหรับคนไทยแล้วเนี่ยความหมายก็คือพอเราฟังว่าลงเรือลำเดียวกันนี้คือมันไม่ทิ้งกันไง ใช่ไหม
ครับ
เล่นเลยไหมฮะ
ยังไงฝากพี่ๆน้องๆนะครับเราลงเรือลำเดียวกันแล้วนะครับอย่าทิ้งกันนะ
เดี๋ยว พี่พี่อะไรนะพี่เปิ้ล
คนเชียงคน
พี่ฝ้ายพี่เอเดี๋ยวเตรียมตัวร้องนะท่อนนั้นนะร้องด้วยกันนะเพราะว่าเราไปอัดเสียงด้วยกันจำได้ไหม
ครับขึ้นมาเลย
เพลงนี้
ถึงถึงท่อนนั้นขึ้นมาเลยก็ได้
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
หรือท่านนั่งแถวนี้ก็ได้
เพลงนี้ชื่อเพลง togeter we go นะครับ แล้วก็เป็นเป็นเพลงที่ เหมาะกับสถานการณ์วันนี้ด้วยแหละครับผมว่าวันนี้เราพวกเราคนไทยควรจะรักกันไว้แล้วก็สามัคคีกันไว้นะครับโดยเฉพาะพี่น้องชาวเชียงรายครับ togeter we go ครับ ฝันที่ยังต้องฝ่าราจนกลัวจะล้ม คืนที่มีคลื่นลม เหงาจนเกินบรรยายน้ำตา มาเกินกว่าน้ำใจ ฟังยังอีกแสนไกลลิบตา
เรือยังคงแล่นไป มุ่งไปยังฝั่งฝัน คงจะมีสักวัน ฝันจะเป็นดังใจ หนทางแม้ลำบากเท่าไร ขอให้เรามั่นใจ Together we go สายลมไม่เคยเข้าข้างคนอ่อนแอ เราจะไม่ยอมแพ้แม้คลื่นลมจะแรงเท่าไร แสงของดวงดาวที่อยู่ปลายขอบฟ้าไกล จะนำให้เรานั้นมุ่งไป ไปสู่ยังจุดหมายที่ปลายขอบฟ้า จับมือไว้จับมือไว้เราจะไม่ทิ้งกันนึกถึงวันที่เราเคยเหนื่อยกันมา จับมือไว้กอดกันไว้เราจะมองไปข้างหน้าต่อให้สุดฟ้าแสนไกลจะไปด้วยกัน เรือยังคงแล่นไป มุ่งไปยังฝั่งฝัน คงต้องมีสักวัน ฝันจะกลายเป็นจริง หัวใจ ขอเพียงที่พักพิง ใจที่มีรักจริง Together we go
สายลมไม่เคยเข้าข้างคนอ่อนแอ เราจะไม่ยอมแพ้แม้คลื่นลมจะแรงเท่าไร แสงของดวงดาวที่อยู่ปลายขอบฟ้าไกล จะนำให้เรานั้นมุ่งไป ไปสู่ยังจุดหมายที่ปลายขอบฟ้า จับมือไว้จับมือไว้เราจะไม่ทิ้งกันนึกถึงวันที่เราเคยเหนื่อยกันมา จับมือไว้กอดกันไว้เราจะมองไปข้างหน้าต่อให้สุดฟ้าแสนไกลจะไปด้วยกัน จับมือไว้จับมือไว้เราจะไม่ทิ้งกันนึกถึงวันที่เราเคยเหนื่อยกันมา จับมือไว้กอดกันไว้ เราจะมองไปข้างหน้า เอาให้สุดฟ้า Together we go ลงเรือลำเดียวกันแล้ว จะทุกข์จะสุขยังไง ขอให้เราสู้ไป ด้วยกัน Together we go ครับ อย่าทิ้งกันนะครับ วันนี้ขอบ